สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันนะว่า สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่ทุกคนคิดหรือจะทำหรือแนวทางของชีวิตเรามาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างเนาะ เราดูเป็นแนวทางนะคะ แล้วเอาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้ต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มอย่างไรทำอย่างไรกันเนาะ บางครั้งหลายๆคนก็ตันๆ เราก็มาดูกันเป็นวิเป็นไกด์นำทางนะ เราดูเป็นแบบเป็นกำลังใจ ของกันและกันนะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอบขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยายขอมอบพลังงาน ใดๆในจักรวาลนี้ในโลกนี้ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะคะ ยายขอร่ำรวยเงินทองไปเลย ยายขอให้ทุกคน คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าชีวิต ของเรา จะเป็นในรูปแบบใดนะคะ เอ่อ เรามาดูกัน มันมีสิ่ง สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณคิดว่า พลังงานของคุณนะ ตอนนี้ มันเป็นอะไรที่คุณแบบว่า อยากจะได้ตรงนั้น แต่จะจะแบบคล้ายๆว่าพลังงานของคุณตอนเนี้ย คือจะได้ในสิ่งที่คุณอาจจะไม่แฮปปี้เท่าไหร่ แต่ว่า มันมีส่วนตรงนั้นอยู่นะคะ พิจารณานิดนึงว่ามันเป็นส่วนใด บางทีเรา ชอบผู้หญิงคนนี้ แต่ผู้หญิงอีกคนมาชอบเรา ลอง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 คิดดูนะคะ ว่า เราควรจะทำอย่างไรกับชีวิต นะคะ คือเราอยากได้สิ่งนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่แบบเราต้องได้อะคือเราต้องคว้าไว้ หรือจำเป็นต้องคว้าไว้ เราต้องมองด้วยนะคะว่าผล ผลที่เราจะไปเอาตรงนู้นกับ ตรงเนี้ยที่มีอยู่เนี่ย ที่ที่เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันนะคะ ลองพิจารณาดู เพราะพลังงานของคุณมันออกจะมาเป็นแบบนี้นะคะ เราลองมาดูกัน เราทำสิ่งที่เป็นมีอยู่ให้มีค่าให้ได้เลยนะคะ แล้ว ช่วงช่วงนี้ความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมเอกสารทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ดูแลให้ดีๆ ให้รอบคอบนะคะ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องเอกสาร ตรวจตาให้ดีๆนะคะ อาจจะยุ่งเกี่ยวกับพวกเอกสารช่วงนี้นะคะ อืม เอกสาร ช่วงวินาทีนี้ เกี่ยวกับเอกสารจะ เป็นเรื่องเงินนะคะ จะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องสิ่งของหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญกับชีวิตคุณน่ะ เกี่ยวกับเอกสารนะคะ จะพูดในแนวบวกก็คือสิ่งที่คุณคิดและหวังไว้ อาจจะ เป็นผลที่ดีสำหรับคุณนะคะ เพราะเกิดพอได้ราชินีเหรียญขึ้นมานะคะ ตามขึ้นมาเนี่ย มันมีแต่ผลบวกนะ พูดกันตรงๆมันมีแต่ผลบวก ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น นะคะ ความยุติธรรม ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น มีแต่ผลบวกนะคะ เมื่อ ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนคุณจะคิดว่า โอ้ มัน มันไม่แน่ไม่นอน มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้อง พยายามนะคะ ลอง ลองดูเพราะว่าแวดล้อมนี้มันอาจจะห้าสิบห้าสิบ แต่จริงๆแล้วความหวังของคุณน่ะ คือต้องการให้มันบรรลุผล ให้ระมัดระวัง ระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดๆนะคะ ระมัดระวัง ให้ดีๆแค่นั้นเองนะคะ ดูแลให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ สิ่งของที่มีอยู่ หรือสิ่งของที่ตัวเอง ไม่เต็มใจนักเนี่ย ลอง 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 ลองมา เทคแคร์ดูแลหรือมาใส่ใจกับมันนิดนึงนะ เพื่อ สี่เหรียญเกิดขึ้นเป็นประโยชน์กับคุณมากๆนะคะ เราลองมาพิจารณาดู อาจจะเป็น สิ่งของเก่าๆที่เราไม่ต้องการ สร้างความสุขให้คุณนะคะ ทำความมั่นคงให้คุณได้นะคะ ลองคิดดูนะคะ นี่คืออนาคตของคุณนะคะ อนาคตของคุณ สี่ไม้เท้า อนาคตที่มีความสุข อนาคตที่ ก่อร่างสร้างตัวเหมือนวัยรุ่นสร้างตัวนะ ลองคิดดูนะคะ ลองคิดดู จะเป็นระดับหนึ่งในการประสบความสำเร็จและมีความสุขนะ สามารถสร้างความสุขให้คุณได้นะคะ การสื่อสารมองการไกล นะคะ การติดต่อสื่อสารจะนำพาซึ่งความสำเร็จให้กับคุณนะคะ สื่อสารเจรจาดีๆ คุยดีๆ ความสำเร็จมีโอกาสมานะคะ ขอให้คุณคิด คิดให้รอบคอบนะคะ เจ็ดเหรียญ สิ่งใดๆงานใดๆสิ่งใดๆที่คุณกำลังจับอยู่หรือวางแผนที่จะทำหรือ จะกระทำใดๆกำลังจะ ขอให้คุณ ลุกขึ้นมาสู้กับมันนะคะกำลังจะไปได้ด้วยดีกำลังจะไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องที่คุณคิดว่ามันไม่มันมันไม่แน่ไม่นอนเนี่ย คุณลองกลับมา กลับมาจริงจังกับมันลุยกับมันเลยค่ะนะคะเจ็ดเหรียญเนี่ยคือต้องลุย ด้วยความมั่นใจและรอบคอบแล้วก็ละเอียดนะคะละเอียดกับมันนิดนึงนะคะ การเจรจาก็ให้ละเอียดรอบคอบคือมันต้อง action และ active ตัวเองสร้างผลงานนะคะเพื่อให้ สามเหรียญ สามเหรียญเกิดขึ้นเนี่ยการเจรจาเป็นผลบวกทุกอย่างเป็นผลบวกไปหมดนะคะ ขอให้รู้จักเจรจารู้จักใช้คำพูด แล้วจะสร้างความสุขสมหวังให้กับคุณ นะคะ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่นะคะ อาจจะสร้างความสุขสมหวังให้กับคุณได้นะคะลองหันกลับไปมองนิดนึงแล้วก็โมมันใหม่นะคะสร้างมันใหม่หรืออาจจะเป็นเพื่อนข้างสนิทข้างตัวเรา บางครั้งเราไม่แคร์เขาหลายๆอย่างลองหันกลับไปมองเขาบางครั้งเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนที่ดีน่ะบางครั้งเราเราลืมเราลืมตัวไปเนาะเราก็พูดอะไรแรงๆกับเพื่อนไปโดยไม่ได้แคร์ความรู้สึกเพื่อนลองกลับไปดูสิคนหวังดีกับเราอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดเพราะกับเรานะลองลองคิดให้ดีๆนะคะลองกลับไปรักษาสิ่งนั้นไว้แล้ว แล้ว มันสามารถสร้างความสุขให้กับคุณได้นะคะลองนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นงานเป็นทุกอย่างลองหันกลับไปมองนะคะความสุขสมหวังเกิดขึ้นแน่นะคะระดับต้นๆเลย แล้วมันจะต่อยอดไปอีกนะคะเราลองดูบทสรุปนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น จะจะสำเร็จ นะคะ จะสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือเดทนี่คือทุกอย่างจะจบนะคะเรื่องราวที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับติดต่อค้าขายติดต่อ เรื่องงานทุกอย่างจะมีโอกาสจบลงเสร็จสิ้นลงไปด้วยดีเป็นคดีคงคดีความก็มีการจบเสร็จสิ้นลงนะคะแล้ว คุณก็จะมีทางออกของคุณต่อไปนะคะจะมีคนมาชี้ทางออกให้คุณอีกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องรักเรื่องอะไรที่มีประเด็นมีปัญหากันอะไรเงี้ยมันจะ สิ้นสุดลงนะคะสิ้นสุดลงในการที่ เป็นผลบวกนะคะเพราะว่าการที่ ออกมามีทั้ง ความหวังของคุณนี่คือความหวังนะคะ ราชินี ราชินีถือเหรียญนะคะ ความหวัง ความคิดนะคะ มีแต่ มีแต่เงินเหรียญนะคะ อนาคตนะคะ สี่เหรียญ เจ็ดเหรียญเกิดขึ้น ไพ่ดาบไม่มีเลย การจบนี้เป็นจบในแนวที่บวกนะคะ ถ้าไพ่ดาบไม่มีนี่คือการจบ ที่เป็นแนวบวกนะคะ สิ่งที่คิดไว้ว่าไม่แน่นอนไม่ชัวร์ไม่อะไรเงี้ย สามารถจบลงด้วยดี นะคะ เป็นสิ่งดี เพราะ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารทุกอย่างจะจบลงด้วยดีนะคะ ขอแค่ คำพูดเจรจา เจรจามาที่หนึ่งนะคะ การเจรจาจะทำให้คุณสมหวัง ทุกสิ่ง และคุณจะมีโลกทั้งใบอยู่ในมือคุณ การมองการไกล การใช้วาทศิลป์ การติดต่อเจรจา คุณสามารถ เหยียบเงินไว้เลยนะคะ เหมือนสี่เหรียญ ขอให้คุณพบเจอแต่ สิ่งดีๆ พบเจอโชคดีในชีวิตตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปยายนะคะ ยายขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ บางครั้งเสียงยายอาจจะเบาไปหน่อยก็ขอโทษนะคะ เพราะยายอัดโดยตรงกับโทรศัพท์เลย ใช้อย่างอื่นไม่ไม่ค่อยเก่ง ขอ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 โทษนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ โชคดีโชคดีค่ะ